สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สิไปเที่ยวประเทศใดน้อ
ทรงสิไปไกลอยู่ค่ะ
ประเทศใดเนาะ
<laughs> ประเทศอ้อมแอ้ม
สิไปอยู่ดอกประเทศลาวยังมีเชียงขวางมีหลวงพระบางยังค้างไว้อยู่มีคำม่วนนะ แต่ว่ามื้อนี้ขอเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆซะก่อน
โอ้จ้ะจ้ะ
เมนูเด็ด
เมนูเด็ด
สังเกตเบิ่งเด็ดเพิ่น
ค่ะ เด็ดขนาด
เด็ดเอาทวนๆอยู่
จ้ะ
ก็ เฮามีทรัพยากรเนาะ
เทิงเด็ดเทิงสั่นโอ้
มีทรัพยากร
ส่งสิศูนย์ไอ้ผักขี้เหล็ก
คือมีผักขี้เหล็ก แล้วก็มีดอกแคนาก็เลยสิเอาสองอย่างนี้ มาแกงใส่กัน
โอ้ ดับเบิลขม
ได้ตั้งชื่อว่า แกงสองขมขยมโควิด
แหมคักแท้จ้ะ
สิเป็นจั่งใดก็สิได้ติดตามมันตะกี้นี้ได้แล้วผักขี้เหล็กบัดนี้สิไปเก็บดอกแค
ค่ะแฮ่งขมแฮ่งแซ่บเนาะ
เก็บดอกแค
เก็บดอกแคติค่ะ
แม่น ดอกแคหล่นน่ะบ่ถูกดินเด้
แคนา
หล่นลงมา
หล่นอยู่เทิงระเบียงแคตัวขนาด
แม่น
จ้ะ
สมชื่อเนาะ
<laughs> ระเบียงแค
เราก็ไปเก็บเอา
โอ้สมพ่อเก็บมามีแต่ดอกงามๆเนาะค่ะเนาะมันบ่ถืกขี้ดิน ตกใส่หลังคาเถียงนาแล้วก็ตกใส่ระเบียงแค
แม่นให้เก็บเอา มันก็เป็นภาคหาอยู่หากินเนาะ เอาว่า
ผักปลอดสาร ผักปลอดภัย
เห็นบ่หลายบ่
โอ
ดอก้แค
พี่หาอยู่หากินเก่งหาย เทิงหา
หาอีหลีนั่นเห็นบ่
เทิงเฮ็ดเด้อค่ะ บ่แม่น
หาแล้วก็เฮ็ด
เทิงหาเทิงเฮ็ด
สิ่งที่ขาดบ่ได้ในการ
ปรบมือให้สวดๆเลยตบมือให้สวดๆ
แกง สองขมนี่ก็คือยานาง
อืมค่ะๆยานางก็อยู่บ้าน
ครับ ต้องมี
เนาะ
ยานางอยู่บ้านผักขี้เหล็กบ่ได้ซื้อดอกแคบ่ได้ซื้อยานางบ่ได้ซื้อตะไคร้บ่ได้ซื้อผักอีตู่บ่ได้ซื้อ
บักพริกบ่ได้ซื้อ
ผักพริกก็บ่ได้ซื้อ มีได้ซื้อมาอยู่คือกะปิ
แต่ว่า
<laughs> มันต้องใส่
กับหมูสามชั้น
หมูสามชั้นก็ได้ซื้อเพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงหมูเองครับ อันนี้ก็เก็บแล้วนะครับ
โอ้ยเนาะ เก่งหายคนอิหยัง แต่สะอ่อนบ่ได้สะอ่อนผักขี้เหล็กเด้อค่ะสะอ่อนผู้เก็บนี่แหม <laughs> พู้นน่ะเก็บจนล้นกะตา เบื้องหลัง แกงขี้เหล็กใส่ดอกแค บ่แม่นธรรมดาซั่วสิ ไปฮอดหม้อแกง
คันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้กับคลิปหน้าจบนี่ สามารถเฮ็ดกินได้เลยเพราะสิบอกรายละเอียดว่า
อืมค่ะ
เฮ็ดจั่งใดขี้เหล็กขี้มีแบบใด
ป๊าดสูตร
บอกละเอียดเบิด
บ่หวงสูตรเลยบ่ค่ะ
บ่ห่วงสูตรครับ
แต่ว่าเฮ็ดแซ่บแซ่บ
เก็บมาแล้วก็มา ธรรมดาเด้ ย่างเข้าบ้านบัดนี้เนาะ เข้าบ้านก็มาพัก นั่งรับโทรศัพท์เพราะว่ามีคนโทรเสียเงินล้านมาให้บัดว่า
โอ้
ก็เลยนั่งรับโทรศัพท์
ร้านกีบบ่ค่ะ
ล้านหยังก็สั่ง นี่นั่ง
โอ้น่าได้เซาทางตัวนี้
บ่มันเซาทางสิรับ
<laughs> อายุเท่าใดคะนี่
เขาโทรมาได้เด้เขาสิเอาเงินล้านมาให้จำเป็นต้องพู้นล่ะ
โอ้ จ้ะๆโอ้ บ่ยอมไปรับอยู่ใกล้ อั่นภรรยาย้าน
บ่เดี๋ยว ย้านถูกยึดทรัพย์
โอเค
เอาละครับอันดับต่อไปก็คือเพิ่น สิ เว้า เกี่ยวกับดอกแคเกี่ยวกับผักขี้เหล็ก
โอ้เป็นความรู้
ว่าเฮ็ดจั่งใดเป็นความรู้นะครับคันเบิ่งไปตลอดก็สิรู้นะครับสำหรับ เอาสองคนที่มาเว้ามาคุยกันก็สิขอ
ไป
สวัสดีไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนอกนั้นให้เพิ่นเว้าผู้เดียว
ค่ะ เดี๋ยวสิไปเตรียมตัวถ้ากินแกงขี้เหล็กแซ่บๆค่ะ
โอเคครับ
จ้ะ
เชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วัน เตรียมอาหารการกินดี ก่อนที่จะอาบน้ำเราก็ พักตรงนี้ได้ไม่ต้องเข้าครัวอยู่หน้าครัวก็ได้ ขั้นแรกก็คือปอกดอกแคตัว แค่นี้เขาเอิ้นว่า แค่เอาก็เอิ้น แค่ป่าก็เรียกแล้วแต่ ปัจจุบันนี้แคพวกนี้ก็ย้ายจากทุ่งนา ก็ไปอยู่ในเมืองตามปั๊มน้ำมันตามบ้านจัดสรร นะครับ เราก็ คิดว่าไม้แคนี่ต้นแคนี่ ชื่อมันดีเลย ชื่อมันบอกว่าแค ก็คือใส่ใจความรู้สึกนั่นแหละ ชื่อมันดี แคป่าแคอ่าว หลายคนพ่อสิเข้าใจคำว่าอ่าวเนาะ ในภาษาไทยภาษากลางก็มีคำว่าอ่าวไทย อ่าวก็หมายถึงว่าพื้นที่กว้างๆอันนี้ก็เป็นแบบเป็นธงอ่ะเป็นธงกว้างมันก็จะมีต้นแค่นี่ขึ้นต้นแค่นี่เป็นพืชที่ อยู่ทั้งโคกก็ได้อยู่ไร่นา ที่มีน้ำท่วมก็ได้ เป็นเวิ้งเป็นอ่าวก็เอิ้นว่าแค่อ่าว นี่ละคือหน้าที่ เขาออกดอกนะครับ สมัยก่อนนี่งัวควายหลายไล่งัวไล่ควายตอนงัวตอนควายออกไปเลี้ยง ทำทงไร่ทงนามันก็เบ็ดลิ้วๆไปใต้ต้นห่มแค่นี่แหละนะครับ ก็ไปกินดอกแค่นี้ ในหน้านี้ละหน้าแล้งนี่ละหน้าฝนกำลังสิลงนี่ละ ของเฮาก็มีต้นหนึ่งครับที่ได้มา ซื้อมาก็ราคาแพงเติบอยู่10,000 กว่าบาท แล้วพอได้กินดอกมันอยู่ เป็นที่สังเกตว่า เขาออกดอกนี่เขาออกทุกมื้อออกยามกลางคืนแล้วก็หล่นยามมื้อเช้า ถ้าฝนบ่ตกนี่ เราจะเห็นขวนเห็นส่วนนี่มันหล่นลงมาแต่บ่เห็นใบ คันไปสังเกตเบิ่งคักๆนี่ใต้ห่มมันมีแต่ขี้แมงจีนูน แสดงว่าคันฝนบ่ตกนี่แมงจีนูน ลงมากิน เป็นอาหารของแมงจีนูน แต่ถ้าฝนตกนี่ จังตกมามื้อสองมื้อนี่ ดอกขาวโล้นเป็นดอกที่สมบูรณ์บ่ค่อยมีแมงจีนูน อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเนาะ อันนี้ ที่ปอกก็คือว่าเกสรมันสิขม ตัวของมันเนี่ยจะมีรส ปอกแล้วสิต้มใส่ผักขี้เหล็กนี่ล่ะเพื่อจะแกงใส่กัน ครับแซ่บผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บอีหลี ดอกแค่นี่ปอกเอาเกสรมันออกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ รูดใบอ่อนยอดอ่อนของขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี่ก็ขี้เหล็กนาเจ้าของ บ่ได้ไปเก็บอันอื่นก็มีอยู่แล้ว คุณสมบัติอย่างหนึ่งของผักขี้เหล็กนี่คือว่า แฮ่งเก็บนี่แฮ่งป่ง ถ้าบ่เก็บนี่บ่ได้กินยอดอ่อน มันขึ้นมามันก็แก่ มันก็สุดยอด บ่ไปไสมาไส ถ้ามีจักสองต้น บ่ถึงกับต้นใหญ่ดอก เราก็สามารถจะเก็บกินได้ตลอดปีนะครับ อันนั้นเว้าถึงคุณสมบัติเฉพาะตัวของขี้เหล็ก ทีนี้ในเรื่องของคุณค่าทางสมุนไพรนี่ คุณสมบัตินี่ เห็นได้ชัดก็คือ มันซ่อยให้นอนหลับ มันซ่อยให้นอนหลับ มันมีฤทธิ์ไซยาไนด์ เฮาก็บริหารจัดการหรือว่าฆ่าตัวไซยาไนด์ให้มันตายโดยการต้ม ต้มเอาสารไซยาไนด์ออก มันเฮาว่าต้มให้มันจืดนะครับ มันก็นอกจากว่ามันจะบ่มีความขมแล้ว มันก็ยัง ที่จริงแล้วบ่แม่นบ่มีความขม ความขมมันลดน้อยลงครับ มันก็หมายถึงว่าความร้อนนี่มันไปซ่อยฆ่าไซยาไนด์นะครับ สารไซยาไนด์ที่มีอยู่ในผักขี้เหล็กนี่มันก็จะหายมลายสูญไปกับการต้มหรือความร้อนนะครับ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันกินข้าวแซ่บ กินของขม กินผักขี้เหล็กนี่มันเฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ มันมีรสชาติกระตุ้นประสาทการรับรู้ แล้วคุณสมบัติพิเศษเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันแซ่บ <laughs> มันแซ่บ แกงผักขี้เหล็กนี่มันแซ่บนั่นล่ะ สิ่งที่มันเป็นหยังคนจะต้องกินมันอยู่ตลอดนะ กินได้มาบ่รู้กี่ร้อยปีแล้วก็ยังกินมันอยู่ ก็คือมันแซ่บ ส่วนผ่านกระบวนการต้ม ผักขี้เหล็กที่กำลังฤทธิ์กำลังเด็ดอยู่นี่ก็คือเป็นผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กแดงครับ ผักขี้เหล็กก็มีหลายแบบนะครับ มีอยู่สองอย่างที่เห็นเพิ่นกินทั่วๆ ไป ก็คือผักขี้เหล็กแดงกับผักขี้เหล็กขาว ส่วนผักขี้เหล็กอีกชนิดหนึ่งเอิ้นว่าผักขี้เหล็กสานที่มีอยู่ตามโคกตามป่า อันนี้บ่นิยมกินกัน หรือบางถิ่นนี่บ่กินเลยนะครับ จะกินผักขี้เหล็กขาวกับผักขี้เหล็กแดง นอกจากลำต้น ก็สิมีความแตกต่างกันแล้วเนาะ ใบเข้าก็ต่างกันอยู่ระหว่างผักขี้เหล็กขาวกับผักขี้เหล็กแดงนี่ใบบ่คือกัน ผักขี้เหล็ก แดงนี่ใบมันสิเป็น ลักษณะนี้นะครับใบน้อย แล้วก็ใบนี่ มีปลายค่อนข้างจะม่อน
ส่งเข้าไป เรียนไล่กับไผนี่เรียนไล่กับอาจารย์บ่
แต่ว่าผักขี้เหล็กขาวนี่ใบ
หาพี่ได้เอาส่งมาหาป้าก็ได้ล่ะ
ยอดใบนี่จะแหลมๆ แล้วก็ใบจะกว้าง สีก็สีขาวตามสีมันนะครับ มันสีบ่ออกสีแดงคือผักขี้เหล็ก ผู้มีประสบการณ์ <coughs> ในการนำยอดผักขี้เหล็กนี่มาปรุงอาหารเขาบอกว่า ต้มจืดไว้คือผักขี้เหล็กขาวผักขี้เหล็กแดงที่ต้มจืดซ่าจังน้อย ใส่เวลาโดน แล้วก็บางคนก็ว่า ผักขี้เหล็กแดงได้แซ่บกว่า ผักขี้เหล็กขาวก็ว่ากันไปเนาะ ก็แล้วแต่ คนชอบ ก็อาจจะว่ามันต้มจืดง่ายมันบ่ค่อยขม ผู้ที่บ่มักขมก็สิว่าจั่งซั้นเนาะ แต่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผักขี้เหล็ก ถ้าเราได้ดอกแค อาวกับยอดผักขี้เหล็กนะครับอันนี้เป็นผักขี้เหล็กแดง เราก็จะไปต้มใส่กัน ดอกแคก็มีรสขมคือกันก็ต้มเอารสขมออกมีไซยาไนด์คือกัน ต้มออก ต้มใส่กันแล้วก็แกงใส่กัน ผู้ที่ กิน แกงผักขี้เหล็ก หรือว่ามักทางนี้เนาะ <coughs> เพิ่นว่าถ้าแกงใส่ดอกแคนี่มันจะนุ่ม นุ่มทั้งตัวของมันนุ่มทั้งว่ารสชาติของมันนี่สินุ่มลงไป บางคนก็สิมัก แต่บางคนก็จะ กินล้วนๆแต่ผักขี้เหล็กเนี่ยบ่คนบ่มักดอกแคหรือบ่เคยกินดอกแคหรือบ่มีดอกแคกินก็คือแกงแต่ผักขี้เหล็กนี่ อันนี้ก็รีดเอาแต่ใบอ่อน ใบแก่เขาก็ ทิ้ง ถ้าเป็นภาคกลางเพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นจะเอาใบ จะมักใบแก่หลายกว่า ต้มแล้วก็ไปตำตำแล้วไปแกงเป็นแกงกะทิผักขี้เหล็กนะครับ แล้วก็แกงใส่พวกหอยบ้าง หอยขม กะทิหอยขมเขาไปกินตามภัตตาคารเหมือนราคาแพงนะครับ แต่ของเฮานี่กินแบบพื้นบ้านอีสาน แกงใส่ยานางธรรมดาบ่ได้ใส่กะทิ <coughs> ปลาร้าก็ให้ ได้ปลาร้าโตเนาะ ที่มีเนื้อปลาเนื้อหยัง ถ้าบางคนมักนี่อาจจะ ใส่กากหมูใส่หมูสามชั้นเข้าไปนำ อันนี้ก็เพิ่มในเรื่องของโปรตีนกับรสชาติไปนำ แล้วแต่ผู้สิปรุงรสใดแต่สิ่งที่ขาดบ่ได้คือตัวมาข่าไซยาไนด์ อีกรอบหนึ่งก็คือยานาง ยานางนี่ต้องใส่อยู่แล้วคันบ่ซั้นสิบ่แซ่บเลย การเฮ็ดเครื่องปรุงนี่ประเภทเครื่องเทศนี่ มันมีสองรูปแบบ หอมกระเทียม ตะไคร้ พริก หัวกระชาย ขอเน้นคำว่าหัวนะครับ บางคนก็คือ บดหรือตำให้มันละเอียดแล้วก็เฮ็ดเป็นแบบพริกแกง แกงไปเลยแต่บางคน ก็จะแค่ว่าหั่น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  ครับหั่นหอมหั่นกระเทียม หั่นกระชาย ตะไคร้ ใส่ เอาใส่เลยต้มให้มัน ให้น้ำมันออกให้มันเดือดเดือดต้มใส่ยานางซะก่อน เดี๋ยวค่อยเอาผักขี้เหล็กลงหรือใส่พร้อมกันก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้มแล้วผักขี้เหล็ก หรือว่าไอ้ผักขี้เหล็กกับดอกแคนี่นะ สูตรใดก็ได้แซ่บ แซ่บคือกัน แล้วแต่ผู้มัก นี่เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เป็นส่วนที่ เป็นกากมันล่ะบ่ได้ใส่นะฮะ เราจะเอาไปต้มใส่กันกับ ดอกแคที่เราปอกไว้แล้ว